สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mazda 2 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Elegant ครับ 5 ประตูนะฮะติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic จาก Maxxma ครับดีจริงบอกต่อ เป็นฟิล์มนาโนนะฮะตัวนี้นอกมืดในสว่างมองทางชัดเจนครับ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์เป็น 80 รอบคันนะครับ มืดขนาดนี้เลยนะฮะตัดกับรถสีขาวดีจริงๆครับ รอบคันเป็น 80%ครับ บานหน้าเป็น 60 นะฮะ Black Panther นะครับ BP 20นะครับ นะฮะดูด้านท้ายกันหน่อยครับ โอเคนะครับด้านนอกมืดในสว่างเดี๋ยวเรามาดูกันครับในสว่างจริงไหม ด้านในยังคงความเคลียร์ใสคมชัดนะครับ ทุกทัศนวิสัยเลยนะครับ ตัวนี้ฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการลดความร้อนนะครับ โดยใช้เครื่อง test ฟิล์ม นะครับจาก Maxxma นะครับตัวนี้ นะครับแสงส่องผ่าน 5%เองนะครับ การรังสี UV นะครับป้องกันมะเร็งผิวหนังได้นะครับถึง 100%เลยนะครับลดความร้อนรวม 86%โอเคนะครับ ลดความร้อนสูงๆแบบนี้หาได้ในฟิล์ม Nano Carbon Ceramic ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube นะครับหรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ